ตำนานบัวลอยสามถ้วย พรจากแม่ผู้ส่งลูกสู่เรือนหอ เล่ากันว่าหลายร้อยปีก่อน ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทะเลสาบซุยหยาง มีหญิงผู้หนึ่งชื่อแม่เหมยหลาน นางขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิงที่ใจอ่อนโยน แต่ก็เข้มแข็งที่สุดคนหนึ่งในแคว้น เพราะนางเลี้ยงดูลูกสาวเพียงคนเดียว อาเม่ มาด้วยตัวคนเดียวหลังสามีเสียชีวิตในศึก เมื่ออาเม่เติบโตงดงาม เฉลียวฉลาด และถึงวัยออกเรือน ชายหนุ่มจากตระกูลดีได้มาสู่ขอ แม่เหมยหลานเองก็ยินดี แต่หัวใจกลับปวดร้าว เพราะวันนั้นใกล้จะมาถึง วันที่ตนต้องส่งลูกสาวคนเดียวไปมีชีวิตใหม่ คืนก่อนวันแต่งงาน แม่เหมยหลานนั่งหน้าเตาไฟทั้งคืน ปั้นแป้งและต้มบัวลอยด้วยน้ำขิงหอมหวาน นางทำบัวลอยสามถ้วย ตามตำรับที่สืบทอดจากบรรพบุรุษผู้หญิงในตระกูลของนาง ว่ากันว่าเป็นพิธีขอพรฟ้า ให้ลูกสาวมีชีวิตแต่งงานที่ราบรื่น และขับไล่ความทุกข์ยาก แต่เหตุใดต้องกินเพียงคนเดียวและห้ามแบ่งให้ใคร ตำนานเล่าว่า ถ้วยแรก ถ้วยแห่งความรักของแม่ แม่เหมยหลานยกถ้วยแรกขึ้นดื่มช้าๆ ความหวานละมุนซึมลึกถึงหัวใจ เชื่อกันว่าถ้วยนี้แทนความรักที่แม่มีต่อลูก หากแบ่งให้ใคร รักนั้นจะเจือจาง พรที่ให้ลูกสาวจะไม่เต็มดวง ถ้วยที่สอง ถ้วยแห่งความทุกข์ที่แม่ขอรับไว้ แม่ค่อยๆ ซดถ้วยที่สองด้วยน้ำตาคลอ เขาว่ากันว่า ถ้วยนี้คือความทุกข์ ความเหนื่อย และอุปสรรคที่ลูกอาจต้องเจอในชีวิตคู่ แม่จึงต้องกินเพียงคนเดียว เพื่อขอให้ความทุกข์นั้นย้อนกลับมาที่แม่แทน ให้ลูกสาวได้เดินไปข้างหน้า โดยไม่ต้องแบกรับความลำบาก ถ้วยที่สาม ถ้วยแห่งการปล่อยวาง ถ้วยสุดท้ายคือการปล่อยมือและอวยพร กินเสร็จแล้วถือว่าพันธะของแม่สิ้นสุดลง แม่จะไม่กักลูกไว้ด้วยความคิดถึงอีกต่อไป และลูกสาวจะก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่อย่างเบิกบาน เมื่อแม่เหมยหลานกินครบสามถ้วย นางยกมือไหว้ฟ้าและกระซิบเบาๆ จากนี้ไปให้ฟ้าดูแลลูกของข้าด้วยเถิด รุ่งเช้า อาเม่ออกเรือนด้วยรอยยิ้ม และความมั่นใจว่าทุกก้าวของนางมีคำอวยพรของแม่คอยคุ้มครอง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้คนจึงสืบทอดประเพณีกินบัวลอยสามถ้วยของแม่ฝ่ายหญิง ในคืนก่อนส่งลูกสาวแต่งงาน เป็นราวกับตำนานแห่งความรักอันลึกซึ้งที่ไม่วันจางหาย บัวลอยที่หวานที่สุด ไม่ใช่เพราะน้ำตาล แต่เพราะหัวใจของแม่ที่อยู่ในทุกถ้วยนั่นเอง